บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนกับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของเซียนมืด ของเซียนมืดนะ เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่1มันออก617ล่าง76เนาะพี่น้องเนี่ย เมื่อวันศุกร์ที่1ลาวพัฒนากับ7บน7ล่างรัฐบาลไทยเป็นแม่น หาบนหาล่างเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนมืดนั่น เข้าตรงๆเนาะพี่น้องแต่ว่าเป็นตัวรอง เพิ่นเน้นศูนย์พี่ เลขวิ่ง0กับ1เพิ่นเป็นเน้นศูนย์พี่เข้าตัวรองมาวงกลมมาใหม่นี่ เข้าตัวรอง1จับคู่เพิ่นก็เน้นให้1806พี่17นี่ก็เป็นตัวรองเนาะพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้เน้นเพิ่นเน้น18เข้าตัวรองก็บอกว่าเข้าตัวรองนะพี่น้องบ่ได้เข้าตัวเน้น นะมาตามกัน เข้า17ตรงๆ3 4 7 8 9 วิ่ง 3กับ4เพิ่นเน้น4 47 48 49 37 38 39 ส่วนเลขสามตัว เลขสามตัว 6 4 7 8 4 8 เลขเบิ้ลเลขหามพี่น้องมักบ่848มักบ่มักเบิ้ลมักหาม งวดนี้เพิ่นเน้นติด4หมดเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วเพิ่นยังเน้น ติดทั้งสองตัวเลขติดเลขวินงวดนี้เพิ่นเน้นติด4อย่างเดียวเลย แต่ละงวดเพิ่น เน้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะคืองวดที่แล้วเพิ่นก็เน้นทั้งเงินนั่นเด้ เน้นทั้งติด0ติด1เด้เห็นบ่ เพิ่นเน้นทั้งติด1ติด0นี่เพราะว่าเลขวิ่ง0กับ1เพราะว่า17มันเป็นตัวรองนะพี่น้อง17เป็นตัวรองของเพิ่นเข้าตัวรอง บัดนี้งวดนี้มันเน้นติด4หมดไหมพี่น้องงวดนี้ แต่ละงวดเน้นบ่คือกัน บางงวดก็เน้นเทิงติด งวดนี้มันเน้นติด4อย่างเดียว3นี่เป็นตัวกันเป็นตัวรอง วันจันทร์ที่4 สิงหาคม 2568ลาว เซียนมืด เลขวินของเพิ่นนี่ก็คือ3 4 7 8 9มานำกันได้พี่น้อง3กับ4นี่ คือยัง7กับ8 7กับ9สิก็มานำกันได้ถ้าพี่น้องมัก แต่เพิ่นบ่จับจักเที่ยดอกสิ มานำกันดูเพิ่นก็บ่จับ เพิ่นให้วิ่ง3กับ4เพิ่นเน้น4 4 7 4 8 4 9 3 7 3 8 3 9เพิ่นก็เน้น4 4 7 4 8ส่วนเลข3ตัวนี่6 4 7 8 4 8เด้อพี่น้องเด้อเอาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกระจัดตะขัดกระพานเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่าน เอาคอยเขาขอให้เดินต่ออีก ขอบคุณเซียนมืดหลายครับผมเอาโชคหมานกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม